กองทัพไทยเตรียมพร้อมแล้ว เสริมแกร่งรับมอบอาวุธทรงอานุภาพครั้งเดียวถึง 3 ชนิด ได้แก่ 1 รถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ D11A 2. ปืนใหญ่เบาขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ CS/AH2 และ 3. จรวดหลายลำกล้องนำวิถีแบบ DTI-1G งานนี้บอกเลยว่าอาวุธทั้ง 3 ชนิดก็อาจจะได้ใช้เร็วๆนี้ในการปกป้องประเทศไทย เอาแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกองทัพไทยเราได้เสริมแกร่งกำลังรบเพื่อความไม่ประมาท เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสถานการณ์บริเวณชายแดนเนี่ยก็ถือว่ายังไม่น่าไว้วางใจนะครับ และอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเกิดการปะทะขึ้นในครั้งที่ 2 แต่ล่าสุดนี้นะครับต้องบอกเลยว่ากองทัพไทยเราได้เสริมแกร่งอาวุธหนักทีเดียวถึง 3 ชนิดเลยนะครับ โดยที่ทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือสทป.นะครับ ได้จัดพิธีส่งมอบยุทโธปกรณ์ให้แก่หน่วยผู้ใช้งานเพื่อเข้าไปประจำการแก่กองทัพในกรมกองต่างๆนะครับ โดยอาวุธที่ส่งมอบเนี่ยก็เป็นอาวุธหนักถึง 3 ชนิดเลยนะครับ โดยอย่างแรกที่กองทัพรับมอบมาเนี่ยก็คือต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์แบบ D11A โดยเจ้า D11A มันมีประสิทธิภาพนะครับ สามารถยิงจรวดได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จรวดขนาด 122 มิลลิเมตร สามารถยิงไกลได้ถึง 40 กิโลเมตร ต่อมาเนี่ยก็จะมีจรวดขนาด 306 มิลลิเมตรนะครับ ที่สามารถยิงได้ไกลถึง 150 กิโลเมตร และต่อมาเนี่ยก็สามารถยิงจรวดขนาด 170 มิลลิเมตร ยิงได้ไกลถึง 300 กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเห็นบอกว่าระยะยิงไกลสุดของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมีมากถึง 450 กิโลเมตรเลยนะครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นระบบนำวิถีแบบบล็อกเป้า สามารถยิงได้อย่างแม่นยำ โดยเจ้ารถ D11A ตัวนี้เนี่ยเห็นว่าได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากบริษัท Elbit System ซึ่งเป็นบริษัทด้านการทหารของประเทศอิสราเอลนะครับ พูดง่ายๆก็คือทางอิสราเอลก็ร่วมกันทำงานกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับ ซึ่งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ยจะทำการส่งมอบเจ้าตัวนี้ให้กับศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับส่วนอาวุธชิ้นที่ 2 นะครับที่มีการส่งมอบให้กองทัพเนี่ยนั่นก็คือปืนใหญ่เบาขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ CS/AH2 นะครับ โดยเจ้าปืนใหญ่ตัวนี้นะครับเห็นบอกว่าเป็นปืนใหญ่ประเภทลากจูงติดตั้งระบบค้นหาพิกัดและชี้ทิศทางด้วยระบบอัตโนมัติ GPS INS นะครับใช้ระบบเล็งหลักมีกล้องเล็งพาโนรามิกและระบบสำรองที่สามารถยิงได้โดยไม่ใช้งานแผนที่และสามารถพับลงและสามารถพับลำกล้องปืนจากตำแหน่งพร้อมยิงเป็นตำแหน่งเคลื่อนที่นะครับ โดยเห็นว่ามีระยะยิงไกลประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ แล้วเจ้าปืนใหญ่ตัวนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นปืนใหญ่ที่ใช้ยิงสนับสนุนในกองพันปืนใหญ่สนาม โดยเจ้าปืนใหญ่ตัวนี้ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศจีนนะครับ โดยจะส่งมอบเจ้าปืนใหญ่เครื่องนี้ให้กับศูนย์การทหารปืนใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนอาวุธชิ้นที่ 3 ชิ้นสุดท้ายนี่นะครับ นั่นก็คือการส่งมอบจรวดหลายลำกล้องนำวิถีแบบ DTI-1G นะครับ ซึ่งเจ้าอาวุธชิ้นนี้นะครับ ก็ถือเป็นอาวุธทางยุทธการ ทางยุทธวิธีและยุทธศาสตร์นะครับ สามารถยิงทำลายเป้าหมายได้ในระยะไกลและลึกนะครับ ซึ่งเป้าหมายที่เจ้าจรวดเครื่องนี้จะทำลายได้ก็ได้แก่ที่ตั้งของหน่วยทหาร คลังอาวุธ และที่มั่นทางการทหารอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งเจ้าจรวดหลายลำกล้อง DTI-1G นี่นะครับ เห็นบอกว่าสามารถยิงไกลได้มากสุดถึง 150 กิโลเมตร ซึ่งใช้ระบบนำวิถีที่แม่นยำสูงคือ GPS INS นะครับ โดยเจ้าตัวนี้จะเป็นระบบติดตั้งบนรถฐานยิงจรวดที่มีหัวเป็นเกราะป้องกันสะเก็ดระเบิดเนี่ยนะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และทำการยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเห็นบอกว่าสามารถยิงได้ทั้งแบบทีละนัดและแบบต่อเนื่อง โดยระยะห่างในการยิงเนี่ยนั่นก็คือ 10 วินาทีต่อนัดนั่นเองนะครับ โดยเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะถูกส่งมอบให้กับกองพลทหารปืนใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลอันนี้นะครับที่กองทัพไทยได้เสริมแกร่งนี้นะครับ นอกจากสื่อไทยและสื่อประชาสัมพันธ์ของทางกองทัพได้นำเสนอเรื่องราวนี้ไปนะครับ ก็มีสื่อของต่างประเทศด้วยนะครับที่เขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างสื่อแรกที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็นสื่อต่างประเทศด้านการทหารที่มีชื่อว่าเว็บไซต์ Def Cross News เนี่ยนะครับเขาก็ได้นำเรื่องราวของข่าวนี้ไปลงในเว็บไซต์ พร้อมทั้งได้มีการพาดหัวข่าวไว้ในเว็บไซต์ว่าไทยพัฒนาขีดความสามารถ D11A ของกองทัพไทยได้ทำการทดลองสำเร็จแล้ว แล้วก็มีพาดหัวรองซึ่งขยายความไว้ว่าไทยพัฒนาขีดความสามารถของปืนใหญ่ด้วยจรวดอเนกประสงค์ และเครื่องยิงขีปนาวุธ D11A นอกเหนือจาก Def Cross News ที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ ก็มีสื่อด้านการทหารของต่างประเทศอีกสื่อหนึ่งนั่นก็คือ Jane.com เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ลงข่าวและพาดหัวข่าวไว้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ โดยพาดหัวได้บอกว่าในงาน Defense and Security 2025 D11A ของไทยผ่านการทดสอบในกองทัพแล้ว ซึ่งจากเรื่องนี้เองนะครับ ก็ทำให้มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยน่าจะเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ โดยเขาเข้ามาบอกว่ากองทัพฟิลิปปินส์ของเราก็อยากจะซื้อเจ้าเครื่องนี้มาเหมือนกัน ถ้าพวกเรามีงบประมาณ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เยี่ยมไปเลยประเทศไทย อย่างน้อยอาวุธของประเทศอาเซียนเนี่ยมันก็เหนือกว่าอาวุธแบบ MLRS อีก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ประเทศไทยกำลังเตรียมตัว ในขณะที่นาโต้รัสเซียและยูเครนกำลังทำอะไรกันอยู่ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับ โดยเขามาบอกว่า เจ้าเครื่องพวกนี้ถูกใช้โดยไทยและกัมพูชากำลังจะรับรีวิวครับนี่ก็คือความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมเอามาฝากกันต้องบอกว่าชาวต่างชาติที่เขามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าส่วนใหญ่จะเป็นชาวกัมพูชาส่วนชาวต่างชาติประเทศอื่นๆเนี่ยก็พอมีอยู่นิดหน่อยนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าขอชื่นชมการพัฒนากำลังรบของไทยในครั้งนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าก็อาจจะเป็นการลงทุนด้านการมั่นคงที่เสริมสร้างความสามารถในการป้องกันประเทศได้นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันดีเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนบ้านก็เหิมเกริมอย่างหนักนะครับไม่แน่ว่าการที่เราลงข่าวว่าเราได้รับมอบอาวุธเพิ่มเนี่ยก็อาจจะพอขู่ได้บ้างทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้ามาทำอะไรในแผ่นดินไทยนะครับและอีกอย่างเรื่องนี้เนี่ยก็ถือเป็นการพัฒนาบุคลากรของประเทศไทยในการผลิตอาวุธของตัวเองได้นะครับถึงแม้จะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศมาแต่ก็ถือว่าคนไทยเราเนี่ยรู้จักปรับตัวนะครับต่อไปเราก็ผลิตได้เองอันนี้เนี่ยก็ต้องชื่นชมนะครับแล้วไม่แน่ว่าก็อาจจะได้ใช้อาวุธเหล่านี้ในอนาคตเพื่อป้องกันประเทศก็เป็นได้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องราวนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยบอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง SF News ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ